ช่วง OR Energy of Speed สนับสนุนโดย มั่นใจเต็มลิตรทุกปั๊มที่ PTTStation น้ำท่วม นับเป็นภัยธรรมชาติที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ ในเหตุการณ์อุทกภัยทุกครั้งครับ มีรถยนต์มากมายที่ต้องจมน้ำจากระดับเริ่มต้น จนไปถึงระดับมิดคัน ช่วง OR Energy of Speed ในสัปดาห์นี้ครับ Tunyadet Kick Down มาพร้อมกับแนวทางเบื้องต้น ที่จะทำให้รถของคุณที่จมน้ำกลับคืนสู่สภาพใช้งานอีกครั้ง หรือเสียหายน้อยที่สุดครับ สิ่งแรกเลยครับหลังจากน้ำลด ห้ามบิดกุญแจหรือกดปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์เป็นอันขาด เพราะเมื่อน้ำหรือโคลนยังคงค้างอยู่ในห้องเผาไหม้ การสตาร์ทจะทำให้ลูกสูบกระแทกกับของเหลวอย่างรุนแรง ส่งผลให้ก้านสูบงอ และมีโอกาสทำให้เครื่องยนต์พังในทันที โดยสิ่งแรกที่ต้องทำก่อนการเคลื่อนย้ายรถครับคือการถอดขั้วแบตเตอรี่ออก เพื่อตัดระบบไฟฟ้าทั้งหมด และป้องกันการลัดวงจรของกล่องควบคุมหรือ ECU จากนั้นครับก็เป็นขั้นตอนที่ต้องส่งต่อไปยังผู้เชี่ยวชาญ ทางที่ดีควรยกขึ้นรถสไลด์ไปทั้งคัน ห้ามลากจูงแบบให้ล้อหมุนเด็ดขาด เพราะอาจสร้างความเสียหายแก่ระบบส่งกำลัง และชุดเพลาขับครับ หลังจากนั้นนะครับช่างผู้เชี่ยวชาญ จะดูดน้ำที่อาจตกค้างอยู่ในกระบอกสูบออกทั้งหมด และไล่ระบบน้ำมันหล่อลื่น ที่สำคัญนะครับจะต้องดูดน้ำมันเชื้อเพลิงที่ปนน้ำออกจากถัง และเติมเชื้อเพลิงกลับเข้าไปใหม่ก่อนทำการสตาร์ทอีกครั้ง และแน่นอนละครับว่าเมื่อนึกถึงน้ำมันเชื้อเพลิงคุณภาพ คงต้องบอกว่ามั่นใจเต็มลิตรทุกปั๊มที่ PTTStation ครับ